ไปเที่ยวสวนหลังบ้านกัน รีวิว อันนี้หลังบ้านนะครับ นี่ห้องครัว นู่นห้องน้ำ นี่หลังบ้าน ก็จะมีสวน สวนและต้นไม้ อยู่หลังบ้าน ร่มรื่น อีมน อีมนเลี้ยงลูกเยอะสิบสองตัวไม่ตายสักตัว ไปแล้ว หลังบ้านก็จะมีต้น อันนี้ต้นแล้วต้นไม้แหน ไม้ปุเจ้า ต้นไม้เยอะแยะ นี่ป่าหลังบ้านรักษาไว้ มีแต่ต้นไม้ ต้นยิ้ว ต้นไม้ไร่ รวมสมบูรณ์ ไม้แหน โอ้ ตัดหญ้าแล้วสวย ตัดหญ้าแล้วงาม นี่ฝักจะนาง ใส่แกงหน่อไม้ ปะเลอะปะเต๋อ ผักจะนางปะเลอะปะเต๋อ ผักยานางนั่นแหละ โอ้เยอะเลย ทำสุ่มครอบไว้นะ สวย ที่หลังบ้านก็จะมีกระต๊อบ กระต๊อบหลังบ้านหลังนึง ไว้ถ่ายทำหนัง จอมปลวก อันนี้ต้นไผ่ ในซาง ลุงปลูกไว้ลุงชื่น ตอนนี้แกไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวให้ดูต้นไผ่ลุงชื่น ออกหน่อแล้ว สูงแล้ว บอกให้แกมาปลูกนะ ตั้งแต่เดินไม่ได้แล้ว ดูแกปลูกโอ้ พอเดินได้มาดูโอ้ ต้นฟางโตแล้วเนี่ย หกปีเจ็ดปีแล้ว คนปลูกไม่มีแล้ว หลังบ้านเนี่ยจะเป็น สวนมาก่อนปลูก ข้าวโพดกับปลูกมัน ปลูกข้าวโพดกับปลูกตั้ง เดี๋ยวนี้ไม่ได้ปลูกอะไร อืม ตับ กระตับ พักกระต๊อบก่อน อันนี้ก็ เคลียร์ไอ้นั่นไม่ให้ตัด ทางเหนือเขาเรียกไอ้ อะไรนะ ตันขอ ไว้ให้นกกินเนี่ย ตัวเนี้ยไว้ให้นกกิน นู่นเขามีข้างบนนู่น แล้วมันลูกมันมันสุก นกจะมากินเยอะไว้ให้นกกิน นี่ก็ไผ่ที่แกปลูกแหละ ลำใหญ่แล้วนะ ดู ไผ่ซางลงชื่น ก็มีหน่อยนะหน่อก็มี หน่อออกแล้ว หน่อมันก็ออกแล้ว อีกหน่อยก็ไม่ได้หาไกล มีน้ำก๊อกน้ำมีพร้อม อีกหน่อยอาจจะหาไอ้นี่มาปลูก ต้นมะม่อนต้นฝรั่ง กระต๊อบ เล็กๆ หลังบ้าน ถ้ามียุงก็สบายนะ แต่มดเยอะหน่อยน้ำ นี่เลย นี่ กระท่อม น้ำมัน ไก่ไม่เลี้ยงไก่เพิ่ม จะทำคอกเล้าไก่ แถวๆนี้ ที่เยอะแต่ไม่รู้จะไว้ตรงไหน ตรงนี้ก็ดีมั้ง โล่งดี เนี่ยต้นนี้โตแล้วไม่แกตัด ไว้ให้นกกิน ต้น ภาคกลางเขาเรียกอะไรมั้งทางเหนือเขาเรียกมาตันขอ ชอบธรรมชาติ ต้นไหนที่นก กินก็ไม่เอาออกอืมเป็นเถาเป็นเครือ อะไร ลูกเธอไม่มามั้งที่เนี่ยฮะ ร้องนั่นแหละ มาหรือเปล่าอ่ะ ไม่เห็นนี่ โน่นอยู่โน่นนะลูกเธอบอส ลูกเธอชื่อบอสน้อย นู่น ข้างหลังนู่นน่ะ ไปตามสิ บอส บอสน้อย ตามันไม่ดีข้างหนึ่งตามันบอดข้าง ก็เลยตั้งชื่อให้บอส นั่น ดูความร้ายของมันนะ นั่น มาแล้วกระซนเลย ดูชมธรรมชาติไปก่อน สวยๆ ทึบดี อยากให้เป็นแบบนี้จนถึง เมษายน ตอนเมษามันจะไม่มี มันจะไม่มีใบไม้มันจะร่วงหล่นหมด มันก็เลยร้อน ปกติถ้าเมษาใบทึบแบบนี้โว้เย็นสบายเลย อืมสมุนมาเพียบเลย เยอะอืม